วันนี้ช่างโอ๋เซอร์เวย์นะครับผมก็มาจัดกิจกรรมสัมมนาที่นครนายกนะครับผม สยามธรรมนนท์ครับ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับอ่ะลองชมงานกิจกรรมดู ชักเขย่อชักเขย่อ สีชมพูนะครับผม กำลังกำลังกำลังจะชิงแชมป์กันอยู่ อยู่เบื้องหลัง <laughs> ไม่ได้ไป
เฮ้ยกูมั่นใจเลยฝั่งนี้ชนะแน่นอน
<laughs> โอเคครับผมชนะ เออ